จวดจวดทาง
บ้านนาเราโดยการนำของท่านผู้ใหญ่ไพบูลย์สุนนนาม
พูด
ครับ
ว่าได้ยิน
สวัสดีครับสวัสดีซี่สุหมองสุพานครับ
พี่น้องทางบ้านยาเล่า
สวัสดีพี่พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดี
ยาเล่าได้ยินบ่
โอ้ยอยู่ถึงสวรรค์บนให้ยาเล่า
มื้อนี้พยรุ่นมาอยู่พิกัดบ้านนาเล่าครับ มื้อนี้บั้งไฟสิบล้านกำลังขึ้น
โอ้ ขอบคุณครับ
ครับ
พยรุ่นก็มาสายแน่กับพาพี่มาน้องมาเบิ่งครับนี่บั้งไฟสิบล้าน
พี่น้องอยู่ทางนาได้ยินบ่
เด้
ความอลังการอยู่บ้านนาเล่าครับ
เอาได้ยิน ได้ยินบ่
อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
คือบ่ได้ยินเสียงได้ยินบ่
สิบล้าน
โอ้เอาหูมานำอยู่
เอาจังรอเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ก็ถ้าเบิ่งความอลังการงานสร้างเป็น
ขอบคุณครับ
ผู้แทนผู้แทนจำเสียงเจ้าของก็บ่ได้
บุญประจำปีของ บ้านนาเล่า ประจำครับ
นะครับ
แขกไปไทยมากถือว่าสมเหตุสมควรอยู่ครับปีนี้
ด้วยใจมักเสียงเพิ่นแปดสิบเปอร์เซ็นต์ธรรมดาเราครับ
ถือว่าคนก็มาหลายอยู่
น้ำห้อยเจ้าปานน้ำห้อยแหก
คนที่อยู่อ้อมหนองครับพี่น้อง เพราะว่า
น้ำแปดมือ
ปีนั้นมันแตกคนก็ย่านเนาะ
สี่เห็นสี่แปดกอง
มื้อนี้พยรุ่นมาก
ตอนนี้ผมเห็นถึงสิบหกกองหรอ
เวลารอสิจุดอะพยรุ่นก็สิออก
ก็น้ำมาก
คนที่รอบฟังหนอง
เคยไล่เคย
ซ้ายขวาหัวไทยเต็มไปเบิดพี่น้องเอ้ยถือว่าหลายหลาย
นั่นหนีแล้วกลับขึ้นมาคือเก่าอีก
นี่เหรอ
ครับฟัง
รอรอบ่โดนครับนี่
ฟังเสียงนกหวีดแล้วปฏิบัติตามด้วยนะครับ
ตอนนี้เป็นช่วงใส่ต่อ
ห้ามแล้วครับ คณะกรรมการกำลังนี่บอกคนยับออก
คำว่าใส่ต่อนี่แปลว่า มันสิมี
อ๋อจะได้ก็ขึ้นสูงเด้อ
แง่ แง่เข้าไป
ตัวเอ้ย
ขนาดเหล็ก
ไม่แน่ใจว่าเป็น
เหล็กขานจุดขนาดนี้ยังอ่อนครับ
บั้งไฟของผู้ใดเนาะปีนี้
พอแง่เขา
จุดแล้วต้อง
นี่เป็นลูกแง่ของ
ต้องเช็คความแข็งอีก
บั้งไฟสิบล้านครับนี่ทางพี่
จากนั้นก็
บริเวณนี่ ความอลังการของเพิ่น
หลังจากนับ
ธงครับ
สามสอง
ธงเขียว
สามสองหนึ่ง
เก้าเป็นไฟโมก
เพิ่นเพิ่นก็จะจุดชนวนโดย
ไฟตะไล ลูกแก่ลูกหรือว่าลูก
โดยแบตเตอรี่
ลูกปูนครับโอ้สุดยอดดีๆครับนี่
ตอนนี้ธงเขียวขึ้นแล้วครับ
ทุกสายตาหันมาที่เวที
สุดยอด สุดยอด
นาทีทอง นาทีระทึกใจ
ไม่เบิ่งแน่เด้อ
จะเริ่มเกิดขึ้นแล้ว ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่าน
ทีมงาน
พระครูเวรุธรรมเสโน
ปีนี้เป็นของพญโมกพวกนอครับนี่ไอ้
เจ้าคณะตำบล
โอ้โมกพนันโต
ตำบลหนองไฮ
ฉายาอีหลีสุดยอดสุดยอดคนของว่าปี
ซึ่งตอนนี้ท่านอาวาสอยู่ กุฏิหลังเล็ก
จำได้ครับพญโมกเพราะว่าโอ้ตะโดนแล้วหลายปีเรายังคงเดิมคือเก่าเนาะ
ขอ อนุญาตกราบเรียนท่านชัยมงคลเตระ
พญโมกพนันโตคือจำได้ครับ
รองหัวหน้าพรรค
อืมสุดยอดของฝีมือ
พลังประชารัฐ
พวกบังผู้สไลไฟมาเนียงนี่คือของพญโมกครับ
สสจังหวัดสกลนคร
คนว่าปีของเฮา
ท่านสสวิริยะ ซึ่งเดินทางมาจากมุกดาหาร ท่านว่าที่สส
พยรุ่นจำเราไปได้นี่พญโมกครับกำลังเตรียมไป
จานุวัฒน์ วรามิตร
ออกไปก่อนพี่น้องเขาไกลบ่ได้เพราะว่าช่วงนี้เพิ่น
ท่านว่าที่สส
กำลังเตรียมการ หลายผู้หลายคนก็โอ้ขาดไปเด้
ดรอ้อย
หลายปีนั้นโอ้แตกใส่เป็นยานครับพี่น้องเอ้ยปีนี้ก็บ่เป็นหยังดอกคือสิโอเคอยู่ดอก
วิรีวา พอได้ก็มีบท ผมก็เริ่มสื่อด้วย
ช่วงนี้กำลัง
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมด้วยตั้งใจไม่ตั้งใจต่อหน้า
พญโมกกำลัง ทำการอยู่พี่น้องเอ้ย
หรือลับหลัง
จำบ่ได้เนาะหลายปีแล้วบ่
ก็ตาม ขอได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่กันบ่ได้แต่ก่อนก็พ่อไปพ่อมาอยู่ กับทีมงานสสอดีตสสสุชาติศรีสัง
ทั้งท่านประธานและคณะ จงได้ประสบแต่ความสุขความเจริญหลังจากจุดบั้งไฟบั้งนี้ขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้ว
กำลังบอกอยู่ครับ โอ้ปีนี้เปลี่ยนเสียงเนาะ หัวหน้าใหญ่เฮา
ชีวิตการเมืองก็ดีชีวิตการงานของทุกท่านก็ดี จงมีความสุข ท่านป่วยจงหายป่วยท่านเจ็บจงหายเจ็บ ท่านจนจงหายจน ท่านไม่มีจงมี ท่านอยากได้จงได้ในสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมายและไม่ผิดศีลธรรม ผมสุชาติศรีสัง ได้ขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตได้อยู่ตรงนี้ และขอให้เจ้าที่เจ้าทางทั้งสามโลก จงจดเอารายชื่อรายนามและพี่น้องประชาชนทั้งหมดนี้ไปแจ้งต่อทั้งสามโลกว่าพวกข้าน้อยขอคารวะ ขออภัย พุทโธกมัฏฐาโมกัมมัจจุติ สัมพุทโธกรรมใด
ไม่โมนาง
เมื่อได้ให้อภัยแก่กันและกัน ย่อมเป็น
เอารอลุ้นกันเด้อครับพี่น้อง
อานุภาพของพระสัมพุทโธวันนี้เราได้อโหสิกรรมต่อกันและกันและเราจะร่วมประกอบกันดีณบัดนี้จึงขอเรียนเชิญท่านประธานในงานครั้งนี้ได้กล่าวให้โอวาทให้
ณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ช่วงนี้ประธาน เปิดงานเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมจุด
ครับผม
พร้อมจุดแล้ว
พี่น้องที่เคารพครับนั่นคือเสียงของท่านชัยมงคล ชัยรบ
รอบรอบนอกรอบน้อง
รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐประธานในพิธีเชิญชวนทุกท่านปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
เอ๊ะ เอาละ
เอาละครับ
มาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วงานนี้
บั้งไฟสิบล้านหรือบั้งไฟกือ บั้งนี้พระเดชพระคุณท่านพล
เดี๋ยวเรียนรอบน้องไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้รวบรวมพี่น้องหมู่ห้า
จวดจวดแล้ว
บ้านนาเราโดยการนำของท่านผู้ใหญ่ไพบูลย์สุนนนาม
พูด
พี่น้องบ้านหนองพุกหมู่หก
โอ้พูด อายุแค่น้ำพูด
ท่านผู้ใหญ่ทองคำจุปมะตัง
โค้งมาพี่แล้ว
พี่น้องบ้านนาเจริญท่านผู้ใหญ่ชาติชาย ปาสานโกซึ่งเกษียณเมื่อวาน
ย่อไปเลย
ท่านผู้ใหญ่หมู่เจ็ดท่านประหยัดมุ่งวันดีท่านผู้ใหญ่หมู่สิบหกบ้านนาลุมท่านผู้ใหญ่
เอาจ่อมาแล้วพี่น้องเอ้ยจ่อมาแล้ว จ่อมาแล้วมันสิเลี้ยวมาหนีบ่ล่ะ
โสไก่ นานวลนะครับพร้อมพี่น้องห้าหมู่บ้าน รวมกันเป็นหนึ่งได้
จ่อแล้ว โอ้ย
สิบล้าน
ก็หยุดเลยล่ะพ่อดิ
หรือหนึ่งกือปรบมือให้ตัวเองดังๆหน่อยครับ ไปบอกก็ยากแสน ยิ่งใหญ่อลังการ บั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือบั้งไฟสิบล้าน ออกจากสิบล้านก็คือจรวดครับ
โอ้ใจครับเนาะ
ไม่เป็นบั้งไฟแล้วครับ
พระเจ้าเก่งครับพี่น้องเอ้ย
นี่คือใหญ่ที่สุดในโลกของประธาน เอาทินเก่าเมืองวาปี เมืองนักปราชญ์แห่งตักศิลานคร วาปีปทุม ใจแห่งนี้ เอาใจช่วยครับ หนึ่งร้อยเมตรนะครับ ท่านผู้ชมครับ
ใจครับโอ้ยอมยอมยอม
เวทีอยู่ห่างฐานจุดร้อยสองเมตรท่านต้องถอยออกมาให้ได้หนึ่งร้อยเมตรครับ
ปล่อยเขาพี่น้อง
ก่อนที่บั้งไฟจะขึ้นเราจะมองไม่เห็นหน้ากันเลยนะครับ ลูกน้องเพิ่นครับลูกน้องเพิ่น โอ้ขนาดลูกน้องเป็นผอ.ผลตัวนี่ ตาม บังแรก
สุดท้าย ครับ
แล้ว
มีดังกว่านี้อีก
เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบลครับ พี่น้องอยู่ทางไกลเด้อลงจากเฮือนจากซ่านมาเบิงเด้อ สี่สิบ สามสิบกิโลเมตรนี่มองเห็นครับ พญาแถนลูกหลานสิขึ้นไปหาละเด้อบัดเนี่ย
ยกคะแนนเลยครับ ครับ
สาม ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือดังๆครับ ฟังเสียงผู้บรรยายกรรมการจับเวลาครับ ผู้บรรยายกรรมการจับเวลาช่วยบรรยายด้วยครับ
ลงลงนี่ ถือโอกาสนะครับกราบสวัสดีพี่น้องนะครับกับชาวตำบลนาเล่านะครับทุกผู้ทุกคนนะครับนั่น แล้วก็นะครับพี่น้องนะครับของง่ายขึ้นไปพี่น้องนะครับมันก็ขึ้นยากได้จักน้อยหนึ่งนะครับ กับกับบิ๊กบิ๊กบิ๊กขึ้นไปแต่ว่าก็ถือว่าขึ้นได้นะครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
สวดสวดดิบัดนี้พี่น้องโอ
ขอบพระคุณท่านประธานด้วยครับขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติครับ
้ พี่น้องเอ้ย
ประธานกำลังสิโตนห้านครับว่าหัน
ปฏิญาณพูดว่าเนาะ
อ่ะกับว่าตามกติกาบังไฟหน่อยดื้อนะครับพี่น้อง
อยู่นะครับพี่น้องซี่ให้ ให้คนอยู่ข้างๆเห็นครับ
โอ้คักโอ้
ซี่ครับซี่มือซี่มือมาเป็นซี่แนวอื่น
เออ
เออซี่ให้เพิ่นเห็น
เออสี่บัดนี้
ทุกคนสู้เห็นน้ำกัน
โอ้ถือว่าสุดยอดละขึ้นปานนี้
ลงหรือยังครับ
ถือว่าคักแล้ว
อ่ายังครับยังยังบ่ในลุงดื้อนะครับอยู่ท่านนอก ร้อยสองวินาที
สิบล้านบ้างแรกเวลา หนึ่งร้อยสอง
ปาดวานสิบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย โตโตโตสุดยอดอีหลีนี่ไหม
เออ
เห็นนั่น
คุณบัณฑิตน้อยศรี
พญโมกจับอยู่นี่ไหมโอ้ยตกสมาน้ำพี่น้องเอ้ย
บักลา เสียบัณฑิตน้อยศรีจากนครโคราชให้ไปทอดต้นดอกเงินได้ละ
โปวดผู้โล โตโต นี่ไหม แต่ย่านครับจับเฉยเนาะ
บัณฑิตน้อยศรีศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านหนองไฮ
ครับ
มาจากโคราชไปทอดต้นดอกเงินหลาไปถวาย
โอ้
อาฟังเพลงนี้จะเข้าครับเออ ใกล้แน่ยบังแรกขึ้นร้อยสองวินาที
ตามอยู่ ร้อยสองวินาทีครับพี่น้อง ทีมงาน
กรรมการนั่นเด้อ
เราว่าบังไฟแสนนี่สิหลายอยู่เนาะ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเบิ่งบังไฟแสนจักหน่อยจังบังจังกลับน้องเฮา รอเบิ่งจังบัง
ยังงางงางงางได้หรอ จังสิขึ้นไปได้
ไปแล้วพี่น้องบังไฟแสน
มาแล้วครับบั้งไฟแสน
บังไฟแสน ไปแล้วไปแล้ว
ร้านพงเครับ
ของใครเลยครับนี่
เป็นค่ายสามอันตรายต้องเป็นคุณตาหมอนไส้กรอกแซ่บเนาะ
ตาหมอนไส้กรอกแซ่บ
โอเคครับโอเคครับเปลี่ยนแปลงได้ครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นี่ละห้อง
อ๋อบังไฟแสน ตาดีพร้อมอ๋อผู้ที่พร้อมขึ้นก้อนแล้วครับนี่
อันไหนพร้อมขึ้นเลย
เอาไปรุ่นที่พักปีพาน้องเบิ่งบังไฟ
ผู้ยี่ติดเป็นจื้อค่ายได้นะเป็นว่าม่แม่นของพงศกรนี่ขันพนะ
แสนจังบังก่อน เอาเอา เตรียมทาแล้ว
เออ
กำลังเตรียมทาขึ้น
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวเจ้าได้
เอาขึ้นเอาขึ้นเอา
บอกใครว่า
เอาเอา
สถิติของบั้งไฟแสนยังไม่มีนะครับวันนี้
คนนี้มาจอดขึ้นก้อนมาสั่น
ดึงเสือกซอยพนา
อ๋อ เตรียมแล้ว
ผู้อยู่ใกล้ๆยางไปดึงเสือกซอยเพิ่น
เอาเอา
ขออนุญาตของแห้งดึงเชือกนะครับ
เด้อดึงบั้งไฟขึ้นฐาน
ขอแห้งดึงเสียกแน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
โอเคครับขอบคุณมากครับทีมงาน
เอาพุ่นท่าพุ่น เสียกพี่นี่เพิ่นดึงท่าพุ่นเลยบ่คนบ่หลายมันคือเก่าเอา
เป็นบั้งไฟแสนครับ
ดึงขึ้นซอยกันวัยรุ่นก็เป็นอยากดึงซอยแล้วครับแต่ว่ามันก็ ต้อง ถ่ายทำหรือว่ารีวิวพี่น้องเขาได้เบิ่ง บั้งไฟแสนนี่ก็ถือว่าต้องใส่ หลายคนอยู่เด้ สิบหมื่นครับจังเป็นแสนเพิ่นว่าบั้งไฟคือขึ้นไปแล้วถือว่าคักอยู่พุ่น ยองยองไปแล้ว ตามหมอนใส่กรอกแซ่บเพิ่นว่านี่ ทางพุ่นก็กับเครื่องกำลังดึงครับดึงขึ้นไปเรื่อยๆเอาซอยกันครับ สามัคคีคือพลังเพิ่นว่าหลายคนก็สิบ่หนักปานใดเนาะ ไปเข้าเดียวกับจอฐานวัดบัดแล้วครับ
อ่า
ต้องซุ่มให้พี่น้องเบิ่งแน่เด้อเอาไล่ตาเนี่ยเขาวัดสาครับมารีวิวพี่น้องเขาไปเบิ่ง ประเภทนี้สารมันเฮาจังซี่แหละครับ ฮอดเดือนห้าเดือนหกอ่ะจุดบั้งไฟ ตามที่ตามคลองเพิ่นตอนนั้นเราเป็นเพิ่นเป็นงานประจำปีของเพิ่นแล้วครับบั้งไฟสิบล้าน เอาให้บั้งไฟแสนเพิ่นขึ้นฐานดีๆก่อน
อำเภอเดียวของมหาสารคามป้าดซุ่มกรมอุตุนี่แสงบ่บอกเลขถึง
กำลังมา เอารอจะข้าวก่อนเฮา
ว่าทอสองคืนนะครับกับเขามากอะนะครับผมอยู่ทั้ง
ช่วงแดงอยู่ครับ ผู้โดนกับแม่นฮาเปลี่ยนท่งกับเป็นได้การละกัน
ทั้งหลังฐานนะครับบังไฟนะครับบังไฟแสนนะครับกับแจ้งให้พี่น้องเขาได้รับทราบครับรับ
ครับ
เอา
ทราบไว้ก่อน
ออกจากฐานแล้ว
นะครับกับพงศรีนะครับเข้าใจนะครับ
ท่งแดงลง ท่งแดงลงแล้วพี่น้อง เตรียมแล้ว
ฟังกติกาเพื่อละเนาะ
รอลุ้นแล้วครับ
บางหันเป็นกติกาบังไฟ น้องปลายนั่นว่ากติกาบ่โสดบ่อนุญาตให้จีบพนะผมสิไปประท้วงเยอะนี่ เอ่อบ่ท่านในเบิดสิทธิ์เด้อซุ่มเฮาผู้ใหญ่ตีบธงเขียวแล้วครับ
เดี๋ยวก็แล้ว
เป็น คุณพ่อหมอน ไส้กรอกแซ่บ คุณพ่อสมรคุณแม่สงัดแสนเมืองพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง
เป็นไดเนาะ
แซ่บขอตาบ่ดีสิได้เห็นนำ
เด้งก็เทเลียพี่น้องเอ้ยขึ้นสั้นครับ
โอ้โห
ตัวสุดยอดอีหลีฟังนี่
ผู้เว่าเนาะตาบ่ดีบ่เห็น
โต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  ข้ามมอนใส่กรอกเสียบโอ้สุดยอด
ยังไปอยู่ฟังเสียงบรรยายจาก
ควนทั้งซ้ายมือครับเป็นบั้งไฟขนาดทอหานะครับกับควนนะครับเบียดควนทั้งซ้ายมือควนงอๆนะครับทั้งซ้ายมือประมาณว่า
ธนกรเก่าไทย
ใช่
เลย
ของควัน
อ่ะกว่าถือว่าเบาดีขึ้นค่ากันเล่นกันกระบอกกันไปน้ำดื้อ
ร้อยห้าสิบพันไปพี่น้อง
ห้ามเล่นการพนันนะครับ
หาเป็นการพนัน
บอกว่าให้เล่นการ
ห้ามเล่นการพนันครับลงกันได้อยู่
ธนกรเก่าไทยครับ
เออ
ปากทางบ้านสนามครับนี่ธนกรเก่าไทยหรือธนกร
เพิ่นบ่ให้เล่นการพนันแต่ว่าลงกันตามบ้านเฮานี่ได้อยู่
วัสดุ ก่อสร้าง กำลังก็ขึ้นฐาน
เออ
เอาเบิ้งอีกบางนี่เขาก็กลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เบิ้งจะเข้ากันเบิ้งล่อเบิ้งของธนกรเก่าไทยกัน
สองร้อยยี่สิบผ่านแล้วครับคุณพ่อสมรไส้กรอกแซ่บ
ขาวอีกกลุ่มหนึ่งเวลา
โอ้บ้างแรกเด้นี่
เอ๊ะก็แสดงมานะครับกับเพิ่นสิเจริญรุ่งเรื่องนั่นแหละผู้เพิ่นซื้อมาแล้วว่าซั่น อาโยกลงมาครับดืด เตะลงมาของพอสมรเนี่ยเวลา สามร้อยสี่สิบวินาที
โอ้ฝากด้วยพี่น้องเลย
สามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์
เอา เราเตรียมมัดหางมัดหยังอยู่พี่น้อง
โอ้ ยหมอลำกวนสิ่งเกิดจะเป็น
ของธนกรก่อไทยครับนี่
ว่ามาเล่นอยู่เวทีนี่หรอเนาะ
หรือของพญจมหรือเสียจมบ้านเฮาเอิ้นเนาะแถวบ้าน ศาลาสนามหนองคูโคกของจักเบิดครับ เสียจม
เบิ่งแง่งท่านร่อง
หรือธนกรก้าวไทย
สง่าในเด้อ
ต้องเตรียมไฟแสน
ได้เงินมาหมื่นกว่าบาทมื้อนี้สิฮอดเฮือนจักบาทบ่
เอาล่อรุ่นครับอีกผู้โดน
มือลงป่าจะแถมหมอลำเหมือนสี่พัน
กำลังมัด อะไรบ้านไหนครับนี่
หนึ่ง
อยู่กาฬสินธุ์ครับ
โอ้กาฬสินธุ์อำเภอไหน
แรงกิริยาจะเท่ากับแรงปฏิกิริยาเสมอ
อำเภอไหนครับ
อำเภอกรุมราไสย
อันนี้เป็นกฎ
โอ้กรมราไสยมากันหลายบ่นี่
ทางฟิสิกส์
มาตีมวยครับ
หัวตีมวยผู้ใดเป็นนักมวย มมวยไอ้บ่
เอ่อ ป้อมเพชรศิษย์เจทุนครับ
โอ้
ทิศทางของแรงจะต้องตรงกันข้าม
เป็นแต่ เก่งวิลตี้เนาะ
ระหว่างแรงกิริยากับแรง
เก่งครับ
บ่หลายชกมวยมวยเป็นบ่ล่ะ
ปฏิกิริยา
ยังนี่ครับ
โอ้
โอ้ฝึกฝึกเด้อบ่ล่ะเด้อ
อ่า
มวยเงินล้านเงินแสนบ่เด้เป็นนักมวยคือสิเก่งคือรถถังไหม
มาดีครับมวย นี่ครับ โอ้
รถถังจิตเมืองนนท์เดี๋ยวโอ้ยครับบ่เด้เนาะ
หมูคู่มาขึ้นมาพี่เนี่ย
อ๋อรอเบิ่งบั้งไฟ
ขึ้นมาพี่ลูกละ
แสนนำกันเฮา
คู่สวัสดิ์ร้อยสี่สิบวิ
พี่น้อง
บ้างนี้เสียโจม
ไปต่อไปเฮา
เก๋เบนสัน พงศกร ครับเวทีนี่ร้อยสอง ถอยออกมาครับอย่าพึ่งนะครับ รอ ให้ท่านผู้มีเกียรติท่านผู้กร วัสดุ พอยี่โจมไม่ยี่เพ่น เสียต้นพร้อมแล้วสาม สอง
เอารุ่นรุ่นครับกัน
หนึ่ง
ปืด
โอ้ สื่อตะเวนบ่หัวหน้า
ป้าเสียงครับแก
น้ำดากกันข้างแน่แทนมาเนี่ยกับพ่อใหญ่หมอน
ป้าโจ
เห็นด้วยกัน เออ ผมสิใส่เข้ามาเอามือซี่เด้อผมสิบอกว่าเอาซี่หน่อย คนนั้นก็ซี่คนนี้ก็ซี่กันมันจะได้รักษาว่าบั้งไฟอยู่ระดับไหน รักษาตำแหน่งเออบ่บ่เห็นก็จะได้แนมมือ
ไปพี่น้องกลับบ้านเฮาบัดนี้ โอ้ข่าวเยอะพี่น้องเอ้ย
ฟังเสียง ผู้เพิ่น
คนก็ถือว่าหลาย
มีกล้อง
หลายผู้หลายคนมาเบิ่งโอ้
บั้งไฟแสน
อ้อมหนองอยู่ครับพี่น้อง
บั้งต่อไปครับพอยิสมไปหา
ว่าข่าวอยู่
สกรวัสดุนะครับ
ข้อมูลนะเด้อ
รอรอเวลากันจะข้าวกันเนาะ
อยู่บินได้จังจัง ครับเวลาอยู่ช่วงนี้นะครับสองร้อยสามสิบผ่านไป
สองร้อยสามสิบผ่าน
อ่ะของพงศกรครับเวลา
ได้เท่าไหร่เนาะ
สามร้อยแปดสิบวินาที
ปาดสุดยอดครับ
สามแปดศูนย์โอ้โห
โอ้ข่าวอยู่ พงศกรพาพี่น้องไปเบิ่งบั้งไฟนี่ข้าวห้อง
สถิติใหม่เลยครับ สาม
โอ้บั้งไฟของโชคเจริญครับนี่ เสียเวลาคือเก่า เจริญจุดยังโมงเนาะครับบั้งไฟสิบล้านเฮานี่เนาะประมาณ
ประมาณสี่โมงแลงครับ
สี่โมงแลงเนาะ
ครับผมตามที่เพิ่นแจ้งมานะครับ
โอ้
ความแน่นอนก็ยังบ่ทันรู้กันครับ
ครับครับขอบคุณครับที่บอกข้อมูลครับ กำลังจะเอาห่วงกำลังเอาหู้ครับไฟสิบล้าน ว่าประมาณสี่โมงแลงเอาพี่น้องบ้านเฮาก็ยังถามมาเบิ่ง ทีนี้พอจะรุ่นขอตัวไปก่อน เอาเพิ่นเอาหู้กันครับ